ว่านรวยไม่เลิกออกดอกอีกแล้วนะคะ ออกอีกแล้วเฮงอีกแล้วนะคะ รวยแล้วรวยอีกนะคะ ออกมาอีกแล้วมีแต่ดอกสวยๆนะคะ รวยไม่เลิกนะคะ ก้านใหญ่ๆอวบๆทั้งนั้นเลยนะ อวบมาก กำลังเฮงนะคะเฮงเฮงรวยๆนะคะรวยแล้วรวยอีกนะคะถูกหวยนะคะ ถูกหวยสองแสนคนนะคะ สุดยอดนะคะเฮงเฮงค่ะ เฮงเฮงรวยรวยค่ะ วันนี้ทำส้มตำนะคะ ส้มตำ Norway นะคะ มีขนมจีนด้วยนะคะกินกับส้มตำนะคะ ขนมจีนเราก็สั่งตรงมาจากประเทศไทยนะคะ มะละกอก็ขึ้นเครื่องมาจากประเทศไทยนะคะมะละกอ มามามา enjoy มีความสุขอาหาร บ้านๆเราด้วยกันนะคะ กินตอนไหนก็อร่อยนะคะส้มตำ มีปูอัดด้วยนะคะ มีกากหมูด้วย กินกับ ขนมจีน เนื้อนุ่มๆนะคะเส้นนุ่มๆนะคะ